ตั้งแต่ทำคลิปสโมสรมานะครับในซีซั่นนี้ครับเพิ่งจะมีวันนี้ครับที่ได้ทำเรื่องดีๆของสโมสรเราบ้างนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีได้ล่าสุดสายข่าวรายงานรูเบน Amorim มั่นใจมากๆครับกับการสร้างทีมโดย building up จากแดนหลังโครงสร้างเกมรับต้องแข็งแรงก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตั้งใจจะปั้น DE LIGT โยโรและลุคชอนะครับเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดสามารถพลิกแพลงเกมแท็กติกของเขาได้แต่ว่าหลังจาก3เกมผ่านไปในพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดได้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาคุมเป็นแม่ทัพและ DE LIGT ไปเล่นทางขวาโอ้โหมันมีสถิติออกมามากมายครับว่าคู่นี้เล่นกันได้อย่างรู้ใจแล้วก็ดุดันโหด กองหน้าเนี่ย ต้องเหนื่อยหนักแน่ๆในการผ่าน2เซนเตอร์คู่นี้แล้วก็ถือว่าผ่านเวทีระดับโลกมาเยอะเช่นเดียวกับการได้นุเซมาซาอุยกลับมานะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมานั่งหาคำตอบว่าเอ๊ะแล้วทำไมมีกองหลังระดับโลกเขาก็เล่น ทั้งสองฝั่งได้ยังต้องใช้ลุคชอเป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมีคำตอบให้ในคลิปค่ำคืนนี้นะครับเช่นเดียวกับตัวบอลครับที่พอได้มาดิอุสคุนย่ากลับมา เอมบูโม่เนี่ยเป็นนักเตะที่ฉลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีศาจแดงจะมีขุมกำลังที่ แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่ว่าข่าวร้ายของแฟนบอลเบนจามินเชสโก้ครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเขาอาจมีโอกาสนั่งสำรองในเกมต่อไปที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีนี้สายข่าวของปีศาจแดงมีการโยกย้ายค่ายกันนิดนึงนะครับซามูเอล ลักเฮิร์ตโดนเดอะซันซื้อตัวไปเรียบร้อยจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเพราะฉะนั้นวันนี้เดอะซันก็เปิดเผยโอ้โหแมนยูไม่เคยมีสายข่าวไปอยู่ที่เดอะซันเลยนะครับเขาบอก การขึ้นเกมของ Amorim เนี่ยน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับคริสเตียน เอริกเซนครับไปให้สัมภาษณ์กับโวล์ฟบวกเขาเป็นคนที่น่าฟังมากนะครับเขาออกมาพูดว่าทำไมนักเตะแมนยูหลายๆคนที่ออกจากสโมสรไปแล้วมักได้ดิบได้ดีติดตามได้หมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานผมอาจจะสร้างความมึนงงให้กับคนดูนิดนึงนะครับเปิดของสะสมคือเสื้อแจ็คเก็ตตัวที่มีซิปของมูลนิธิเรดไปนะครับแต่ว่าเราไปดันขึ้น insert ที่เป็น hood ไม่มีแล้วนะครับอันนั้นก็คือตัวแรกที่ปล่อยสำหรับ foundation นี้นะครับแต่ว่ารอบนี้ครับไอตัวซิปนี่ก็โอ้เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับคุณผู้ชมได้ทำบุญจริงๆวันนี้ผมอีเมลไปถามแล้วเขาบอกว่าเขาจะหักค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะเอาเงินของคือปกติสโมสรเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เข้า เข้าสโมสรหมดก็เอาเงินไปซื้อนักฟุตบอลเนี่ยแหละครับถ้าเวลาเราอุดหนุนจาก MEGASTORE ใช่ไหมครับแต่รอบนี้เขาจะหัก 3% จากการที่เขาขายของได้สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับก็มี2ตัวเพื่อเอาไปให้สมทบเงินมูลนิธิเรดนะครับอย่างเกมที่แมนยูเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยจะมีเด็กจากประเทศแซมเบียครับชื่อว่าลูโบน่าคนเนี้ย แม่เขาครับติดเชื้อ HIV นะครับแล้วก็เข้าโครงการมูลนิธิเนี่ยครับแล้วก็ยังคงมีชีวิตรอดอยู่นะครับตอนแรกลูกสาวเนี่ยติดได้รับเชื้อเอดส์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยก็หมดเชื้อแล้วให้ยาต้านจนหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทำบุญจริงๆกับ มูลนิธิเลสตัวนี้นะครับก็เงินที่ได้ของสะสมแล้วก็ได้ ทำบุญตรงนี้ด้วยขอให้คุณผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับวันนี้ผมจะเปิด pre-order อย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่ไซส์ XS M L XL 2XL และ 3XL นะครับอันนี้ผมลดให้500 บาทก็สมทบทุนด้วยจาก 4490 ปกติแจ็คเก็ตแบบนี้มันราคาแพงมากอยู่แล้วนะครับผมปล่อย 3,990 บาทและให้ส่งฟรีสำหรับทุกคนนะครับตอนนี้ที่มีในมือผมเนี่ย มีเหลือไซส์ S 1 ตัวและ 2XL 1 ตัวที่เป็นไซส์ยุโรปใครอยากได้ 2 ตัวนี้มีของทันทีแต่ถ้าใครใส่ M L XL ก็ pre-order เข้ามาได้นะครับของจะมาภายใน 20-25 วันนะครับก็ได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิของแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ร่วมกับเรดนะครับปีละ 2 ครั้งเท่านั้นครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับผมเริ่มต้นจากนักข่าวสายสโมสรของเรานะครับมีการย้ายค่ายเกิดขึ้นครับนั่นก็คือซามูเอล ลัคเฮิร์สแห่งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่เป็นหัวหน้าข่าวของปีศาจแดงเลยนะครับโดนซื้อตัวไปเดอะซันครับก็เรียกได้ว่าเงินหนาจริงๆสำหรับค่ายนี้นะครับเขาสามารถเอาเงินเนี่ยทุ่มเข้าใส่แหล่งข่าวเพื่อเอาข่าวเฉาๆมานักต่อนักก็ครั้งหนึ่งเคยทำให้เมียเจมี่วาร์ดี้กับภรรยาเวย์นรูนี่ทะเลาะกันได้ครับอ่ะผมเล่าสั้นๆอันนี้นอกเรื่องเลยก็คือ ลูนี่ภรรยาเขาก็คือคอลลีนเขาสงสัยมากว่ามันต้องมีเกลือเป็นหนอนในคนข้างกายเขาแน่ๆเพราะว่าอะไรก็ตามที่เขาพูดออกไปเนี่ยกับคนใกล้ตัวมันมักจะเป็นข่าวและเดอะซันเนี่ยจะตีข่าวแบบนี้เสมอเขาก็เลยสงสัยครับ สุดท้ายเขาใช้วิธีการทดสอบว่าไปบอกคนรอบกายว่าเขากำลังจะมีลูกอีกคนหนึ่ง แต่ความเป็นจริงคือเวนรูนี่เนี่ยทำหมันแล้ว ไม่มีทางที่จะมีลูกได้ ปรากฏว่าคนที่เขาบอกคือภรรยาของเจมี่วาร์ดี้ครับ หลังจากนั้นไม่นานครับเดอะซันตีข่าวว่าลูนี่กำลังได้ลูกคนใหม่ จับโป๊ะได้ทันทีว่าแก ทรยศฉันนะครับขึ้นลงขึ้นศาลอะไรกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเดอะซันเนี่ยเขามีอำนาจทางการเงินสูงมากๆก็ครั้งหนึ่งเคยถ่ายรูปราชวงศ์เจ้าหญิงไดอาน่าถูกปะหนึ่งในนั้นที่เป็นปาปารัสซี่ก็คือเดอะซันนี่แหละนะครับอ่ะทีนี้เล่าให้ฟังว่า เขาก็จะมีแหล่งข่าววงในจากลัคเฮิร์สมากยิ่งขึ้นส่วนแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้เดวิดแมคดอนเนล มาเป็นหัวหน้าแทนลัคเฮิร์สซึ่งคนเนี้ยเคยอยู่เดอะมิลเลอร์มา24 ปีนะครับพอมาถึงจุดนี้ผมก็มองได้ว่า บุคคลมันก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะคนนี้อาจจะมีความเชี่ยวชาญนู่นนี่นั่นแต่ว่าแหล่งข่าวของแต่ละเล่มอ่ะก็มีส่วนเพราะอย่างเงี้ยเดวิดแมคโดเนลเก่งมากนะแต่เดอะมิเรอร์ข่าวแมนยูโคตรมั่วเลยก็เดี๋ยวลองมาดูว่าแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งจะเป็นยังไงในยุคใหม่นี้นะครับแต่เดอะซันเนี่ยได้ลักเฮิร์สไปก็คงโอ้โหแฉกันยับเลยคราวนี้กล้าเถียงแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ไปที่รูเบน Amorim ครับก็หลายฝ่ายรายงานตรงกันว่าเขามั่นใจมากเลยครับ หลังจากเขาเริ่มเชื่อมั่นว่ากองหลังเขาเนี่ย จะแข็งแกร่ง ทีมโครงสร้างมาจากด้านหลังก่อนเปลี่ยนโกแล้ว ก็ไม่รู้เป็นไงนะโกนะครับแต่เขามีความเชื่อมั่นว่าแม็กควาย จะเป็นหลักให้เขาได้หลังจากกลับมานะว่าตอนแรกเนี่ย Amorim ตั้งใจจะปั้น DE LIGT โยโรและก็ชอเหตุผลที่ไม่ปั้นเฮเว่นหลายคนสงสัยไหมทำไมไอ้หนูสวรรค์มันหายไปเลย เขามีเกม pre-season ที่ไม่ดีและอย่าลืมว่า วันที่ไปมาเลเซียเนี่ยนะครับ เฮเว่นเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่โดนวิจารณ์นะครับก็คือออกไป ข้างนอกแล้วประพฤติตัวไม่ดีเช่นเดียวกับอามัดแล้วก็การนาโชเอาง่ายๆไอ้รูปที่ถ่ายกับสุภาพสตรีแฟนบอลที่มาเลเซียแล้วชูนิ้วกลางเนี่ยเฮเว่นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคือโดนหมายหัวไปแล้วแล้ว ฟอร์มการเล่นในสนามตกลงไปนะครับก็เลยหลุดณตอนนี้เลยนะครับทีเนี้ย เขาจะปั้น DE LIGT เป็นเซนเตอร์ตัวกลางเพราะว่าเป็นคน turn บอลได้วิ่งมีความคล่องตัวเข้าใจแท็กติกนะครับก็ใช้3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมา3เกมแต่ว่าจุดเปลี่ยนคือนัดแมนซิตี้ที่แพ้ 3-0 แม็กไกวก็เลยกลับมาเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดกับ เชลซีนะครับซึ่งพอแม็กไกวกลับมาครับเขาก็มีลูกเรื่องลูกกลางอากาศ ลูกดุ เข้าบอลหนักแน่นแล้วก็เป็นคนเช็คล้ำหน้าดีแมนยูก็เลยดูแข็งแกร่ง นะครับ โดยเอา DE LIGT เนี่ยโยกไปอยู่ทางขวาและ drop โยโรนะครับส่วนทางซ้ายถามว่าทำไมกองหลังก็ดีๆเยอะทำไมต้องยังใช้ลุคชอครับมันคือ balance เกมครับเขามองว่าเซนเตอร์3ตัวเนี่ยฝั่งเนี้ยควรเป็นเท้าซ้ายเพราะเคยเอาโยโรมาเล่นก็เล่นดีใช้ได้เอามาสรุปมาเล่นก็พอใช้ได้แต่ว่ามันก็ขึ้นเกมไม่ค่อยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีให้เลือก3คนก็คือเฮเว่นชอและลิซานโดตอนนี้ก็เลยต้องใช้ลุคชอไปก่อนนะครับทีนี้พอได้2เซนเตอร์นี้ขึ้นมา เชื่อเหลือเกินว่าอนาคตเนี่ยหรือว่าใครก็ตามที่เป็นโค้ชแมนยู ได้2คนนี้ไปมันประสบการณ์สูงทั้งคู่นะเวทีระดับโลกนะทั้งแม็กไกวแล้วก็ DE LIGT นะครับแม็กไกวเนี่ยเปลี่ยนบุคลิกไปเยอะมากนะครับก็เรียกได้ว่า ชอบขู่กองหน้าซึ่งมันเป็นข้อสำคัญของกองหลังห้ามหงิมโดยเด็ดขาดนะแม็กไกวก่อนหน้านี้ก็คือเสยผมบ้างแต่งปลอกแขนกัปตันทีมจนน่ารำคาญขัดความเชื่อมั่นช่วงนั้นเนี่ยสมาธิเขาไม่ดีนะครับเพราะว่าเขามีคดีความที่กรีซจำได้ไหมครับเคยพักร้อนแล้วก็ครอบครัวเขาโดนทำร้ายร่างกายคือยังต้องให้ปากคำกับตำรวจผ่านวิดีโอคอลตลอดนะครับสมาธิแตกซ่านมากนะครับมาวันนี้คือเขากลับมาแล้วนะครับกลับมาเต็มตัวเลยนัดที่เจอกับเชลซีเนี่ย อัดไอชาวเปโดซะอยู่หมัดเข้าบอลหนักเอายังไงเอาวะล่ะแบบข่มอ่ะซึ่งกองหลังอ่ะก็ดูฟานไดตะโกนใส่ไอเจมส์ทาคอฟสกี้อ่ะยังไง come on คือมันต้องข่มกองหน้าได้คุณจะกองหน้าพรีเมียร์ลีกแล้วถ้าคุณแบบเต็มๆนะคุณตายแน่นอนนะครับคุณจำเดียโก้คอสตาของเชลซีได้ปะล่ะไอ้นี่นี่จริงๆมาเมืองไทยเนี่ยนิสัยนอกสนามเนี่ยโคตรนิ่มเลยนะแบบง่ายๆพยักหน้าแจกลายเซ็น ตอนยุคมูรินโญ่ที่มาที่สนามบิน ตอนนั้นน่าจะสุวรรณภูมิเสร็จอะผมก็ยังไปรับอยู่เลย แล้ว นอกในสนามนี่คือแบบป่าเถื่อนอะถ่มน้ำลายใส่คู่แข่งอะมันคือ แบบเป็น character สมมุตินะครับทีนี้แม็กไกวก็ดูแบบโหดมากเลยตั้งแต่ ไอ้ฤดูกาลที่แล้วที่เขาจะแทบจะฆ่าไคฮาวเวตที่พุ่งล้มเอาจุดโทษใน FA คัพจำได้ไหมฮะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นยักษ์กินคนนะครับซึ่งนัดที่เจอกับเชลซีเขาเล่นดีมากแถมมีคนจับภาพได้ตอนที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับคือใส่จนหมดแรงแล้วนะครับแม็กไกวเนี่ยปรบมือให้กับแฟนบอลนะครับแล้วพอเดินผ่าน คือตอนเนี้ย เวลาเปลี่ยนออกอ่ะคุณอยู่จุดไหนที่ใกล้สุดของสนามคุณไม่ต้องเดินข้ามฝั่งมาให้ถ่วงเวลานะคุณออกไปเลยแม็กไกวมันก็เดินอ้อมใช่ไหมครับแล้วก็ขาไปเขี่ยบอลทิ้งจากกรวยครับ marker ครับก็คือเดี๋ยวนี้มันจะไม่มี ball boy เอาบอลมาเพราะบางทีมันชอบไปถ่วงเวลาใช่ไหมครับเจ้าบ้านพอแบบนำอยู่ทีมเยือนจะไปเอาบอลทุ่มไอ เด็กเก็บบอลมันก็กวนประสาทใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยเขาวางบน marker นะครับแม็กไกวเอาเท้าไปเขี่ยครับให้ถ่วงเวลาอีกของแมนยูนำอยู่นะครับก็มีแต่คนขำกันใหญ่เลยนะครับส่วนมาไทส์เดอลิกเนี่ยจริงๆเขาเป็นกองกลางมาก่อนนะสมัยเล่นฟุตบอลแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแม้จะตัวใหญ่วิ่งดูเทอะทะแบบโยกไปโยกมาแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วนะครับแล้วก็แท็กติกของอโมริมเนี่ย มีแต่คนบอกว่าเดอลิกเนี่ยเข้าใจเกมดีเลยครับเพราะเขาเคยเล่นเซนเตอร์3คนมาก่อนนะครับเขาสามารถที่จะหุบเข้ากลางเป็น invert center back ได้เลยนะครับเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยนะครับเขาจับบอลทั้งหมด 47 ทัชอยู่ตรงกลางที่เป็นแบบมิดฟิลด์ตัวจ่ายบอลบ่อยมากมารับบอลจากบรูโน่และคาเซเมโล แถมเวลาที่แมนยูได้เตะมุม DE LIGT จะเข้าไปประกบกองกลางของ เชลซีประหนึ่งเหมือนเขาเป็น มิดฟิลด์ตัวรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับของแมนยูได้คู่หูยักษ์2คนนี้มายักษ์วัดโพนะฮะก็คือ HM5 แฮร์รี่แม็กไกวร์กับมาไตส์เดลิกก็ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะส่วนโยโร่นี่ก็สลับกันลงได้อยู่แล้วฝีมือดีอยู่แล้วคนยอมรับค่อนข้างเร็วในวงการนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือได้วิงแบ็กที่นิ่งขึ้น ก็คือ เราไม่พูดถึงดอกูแน่นอน นะครับเมื่อวานมีแต่คนส่งข้อความมาขำที่ผมบอกดอกูนี่มันเหมือน ไอ้รถ ส่งขนของมาก่อนเลยแต่สุดท้ายคว่ำนะครับเราพูดถึงมาสระอุยนะครับนูตเซมาสระอุยเนี่ย ทำให้อามัดเดียโลต้องระวังตัวมากๆเลยครับถ้าอามัดแย่งตำแหน่งตัวบนไม่ได้ เหนื่อยครับเพราะวิงแบ็กคุณเจอมาซาอุยแน่นอนนะครับคือเจอดาโลเนี่ยมันยังสูสีว่าดาโลมันไม่สม่ำเสมอแต่นูสเนี่ยกลายเป็นว่า2ประตูที่แมนยูได้จากเชลซี เขาเป็นคนเริ่มต้นนะ ลูกแรกเขา cross แล้วก็บอลมาจากดอกูแล้วถึงบรูโน่ 1-0 ลูกที่2เนี่ยมาจากเตะมุม เอมบูโมเล่นสั้นให้บรูโน่ตบกลับมามาซาอุยโยน แล้วก็เป็นดอกูและก็เป็นคาเซเมโลอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เป็นตัวเริ่มทั้งสิ้นและพอความฟิตดีไอ้นี่นักเตะทรงคุณค่าอยู่แล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงเห็นลูกจังหวะตามชาวเปโดรไหมล่ะ คือพอฟิตแล้วสบายมากมีคนบอกเป็นคนแรงน้อยไม่น้อยฮะอาจจะดูผอมอาจจะไม่ได้มีแรงเบียดแต่ขาเนี่ยแย่ตลอดเวลาปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รับการโหวตว่าเป็นนักเตะที่สม่ำเสมอได้มากที่สุดนะครับคือต้นซีซั่นเนี่ยมีอามัด พอท้ายซีซั่นในบรูโน่กินเรียบแมนยูรอดมาได้เพราะบรูโน่แล้วคนที่3ก็คือมาซาอุยเนี่ยครับที่ในแต่ละเกมเขาจะมีค่าเฉลี่ยคะแนน 7.5 7 ไม่ต่ำกว่านี้ ทีมเล่นแย่ๆเขาก็ 6 ไม่ได้ 4 3 เหมือนฮอยลุนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เขากลับมาแล้วแมนยูก็ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับคือ balance ของทีมเนี่ยมันดูจะแย่ ทางฝั่งซ้ายเนาะเพราะว่าชอก็เดี๋ยว ดีวันดีคืน บางวันก็หลุดส่วนดอกูก็ พละกำลังหายห่วงแต่พอเปิดโลกเปลี่ยนทันทีส่วนทางขวานี่ดูแน่นเนาะไม่ว่าจะเป็นโยโรมาซาอุยหรือเดลิกมาซาอุยใช้ได้และยิ่งมี เอมบูโมอยู่ตรงนี้มันก็หายห่วงนะครับส่วนตัวบน นักข่าวก็บอกว่าการได้คุนย่ากลับมาเนี่ยแมนยูน่ากลัวอยู่แล้ว 5 เกมที่ก่อนหน้านี้โปรแกรมค่อนข้างหนักแมนยูเจอ3ทีมชั้นนำ ทั้งนัดเปิดเจอรองแชมป์อย่างอาร์เซนอล เจอ เชลซีและเจอแมนซิตี้นะเพราะฉะนั้นโปรแกรมโหดมันผ่านไปแล้วหวังว่าจะดีขึ้น แล้วก็การได้คุนย่าซึ่งมีกับไม่มีมันต่างกันเยอะมาก Amorim เนี่ยคือช่วง pre-season ที่ดีขึ้นเพราะมาเตอุสเลย นะครับเอมบูโมก็เป็นคนเล่นบอลแอบหลังลายได้ดีตรงเนี้ย เขาคาดการณ์ว่าถ้าเมสันเมาท์ฟิตอีกเนี่ย โอกาสที่เชชโก้จะหลุดเป็นตัวสำรองในเกมต่อไปเนี่ยค่อนข้างสูงนะก็เดี๋ยวรอดูเมื่อวานก็พูดไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปดูได้ว่า เราทำเหตุผลทำไมเบนจามินถึงยังยิงประตูไม่ได้ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับกองหน้าตัวเป้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีของแมนยูไนเต็ดนะแล้วก็เราก็ลืมคิดไปเนาะจริงๆเชลซีเนี่ยเขาบี้กับบาเยิร์นมิวนิกมา สัปดาห์ที่แล้วเหนื่อยแน่นอนครับแพ้3-1แมนยูนี่คือข้อดีในการไม่มีกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์คุณบี้เชลซีมันจน ดูแรงเหนือกว่าเอาตามตรงถูกไหมครับก็เนี่ยก็พักทั้งสัปดาห์แต่ว่าวันเสาร์นี้เล่นคู่แรกนะ 18:30 เจอกับเบรนท์ฟอร์ดออกไปเยือนนะครับซึ่งก็ไม่รู้ไงเล่นดีกับทีมใหญ่เจอทีมเล็กจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทีนี้ไปฟังคริสเตียน เอริกเซนกันบ้างครับคือมันจะมีคำพูด จากคนที่ออกไปจากสโมสร เยอะคือพอคุณออกไปจากแมนยูก็มีแต่คนรอคิวสัมภาษณ์เพราะว่าอยากรู้ความจริงเฮ้ยข้างในมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมสโมสรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันถึงล้มเหลวนะครับซึ่งเอริกเซนเนี่ยเป็นคนที่เราน่าฟังครับเพราะเขาเป็นคนมีเหตุมีผลใช่ไหมฮะมีความสุขุมนะครับเขาให้สัมภาษณ์ดีมากเลยครับเขาบอกว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยนักเตะโดนวิจารณ์เกินควรเกินจริงจากโลกออนไลน์แล้วก็โลก
Lidt anderledes nogle ting, end man lige håber på.
ข่าว ครับ มันอยู่ที่นักข่าวเนี่ยไปถามใครด้วยว่าแมนยูล้มเหลวหรือเปล่าถ้าคุณไปถามแฟนฟุตบอลที่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงนะ
Gjorde der tanker
เขาก็บอกว่าคุณล้มเหลวเพราะว่านาทีนี้สิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นคือแมนยูไนเต็ดต้องกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีเหมือนกับที่เขาเคยได้รับมา
Sted hen.
มันคือความสำเร็จเก่าๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
Reelt mæssigt.
impossible เลยเอริกเซนบอกแบบนี้เพราะว่า
Vej igennem, så den tid.
คุณไปดูคู่แข่งแต่ละทีมเนี่ยเขามีนักเตะดีๆมากมายคือมันสู้กันแทบทุก เกม
Lige meget hvad det
และผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่บางทีคุณได้แชมป์บอลถ้วยอย่าง FA คัพอย่างคาราบาวอ่ะมันเป็นงานยากนะแต่แฟนบอลแมนยูมักจะมองว่ามันเป็นถ้วยเล็กมัน not good enough มันดีไม่พอผมอยากให้เปลี่ยนความคิดตรงนี้ทุกๆถ้วยที่ได้มาเนี่ยมันมาจากความยากลำบากแล้วก็เราต้องรู้สึกความภูมิใจมันนะครับนี่คือคำพูดของเอริกเซนเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่แมนยูโดนเป็นกับดักคือความสนใจจากสื่อมวลชนมันเป็น media attention ครับทุกคนคืออยากจะมีส่วนร่วมอยากจะวิจารณ์เอาตามตรงแฟนบอลเนี่ยดูฮีโร่เขาผ่านทีวีแล้วก็พิมพ์ในโซเชียลมีเดียด่าเวลาบอลแพ้พูดตามตรงมันไม่ได้ช่วยอะไรสโมสรเลยนะครับโหนี่คือคำพูดของคริสเตียนเอริกเซนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็พูดจากมุมมองของการเป็นนักฟุตบอลที่โดนมานะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็เห็นด้วยนะบางที เนาะเพราะว่าเทนฮากเนี่ยก็3ปี2ถ้วยนะ มันก็ต้องรู้สึก happy นะเพราะว่า ปีแรกนี่คือที่3เข้าชิง2ใบ รอบชิงชนะนิว อีกใบหนึ่งแพ้แมนซิตี้ ปีที่2โอ้โหผลงานในลีกไม่ดีที่8แต่ว่า เข้าชิง FA ครับชนะแมนซิตี้เนาะจริงๆในนาทีนั้นมันก็ควรด้วยความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะมันเคยได้แชมป์20 สมัยมามันเลยเป็นแบบนี้ผมเห็นด้วยกับอีริกเซนจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก่อนลากันไปผมฝากไปดูช่องวงในครับเมื่อเช้าทำเรื่อง เอนโซมาเลสกาสุดแล้วเขาเก่งจริงหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าเชลซีเนี่ยโดนวิจารณ์หนักมากเกมเจอบาเยิร์นเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แมนยูไม่ใช่แค่นัดเจอปีศาจแดงนะ แล้วเขาจะรอดไหมกับ จริงๆเขาดูเหมือนหน้าแก่ใช่ไหมเขาอายุ45 ปีนะสำหรับมาเลสกายังเป็นกุนซือวัยหนุ่มอยู่นะอายุเยอะกว่าอโมริมแค่4 ปีกว่านะครับไปดูได้ที่ห้องวงในนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราเปิด pre-order ตัวนี้ครับเมื่อวานขึ้น insert ผิดนะฮะก็ เราปล่อยตัวที่เป็นซิปตัวนี้ นะครับ มูลนิธิเลสครับ ตัวนี้สะสมของและได้ทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะเอาเงินไป ระดมทุนให้กับคนที่ป่วยโรคมาลาเรียกับ HIV ในประเทศยากไร้นะครับอย่าง น้องซูโบล่าที่จับมือกับนักเตะแมนยูลงสนามนัดเจอเวสต์แฮมครับคุณแม่เขาติดเชื้อ HIV ตั้งแต่ 2004 นะครับก็ได้รับยาต้านพวกนี้มันก็ใช้ราคาแพง นะครับแล้วลูกเนี่ยที่ได้รับเชื้อมาจากแม่เนี่ยครับก็ได้รับยาต้านจนไม่มีเชื้อเอดส์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น เหมือนคล้ายๆยูนิเซฟอะครับเป็นมูลนิธิใหม่นะครับซึ่งแมนยูก็ไปร่วมกับเรด2ปี ปีละ2ครั้งหน้าอก 1 จะเป็นสปอนเซอร์ตรงนี้เลยแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ขายของสโมสรได้ 3% จะไประดมทุนคุณผู้ชมก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับตัวนี้ได้ของดีของสวยแล้วก็ได้ เผื่อแผ่กับโลกมนุษย์เพราะว่ายังมี อีกหลายประเทศมากนะครับที่เขายากจนกว่าเรานะครับอ่ะจัดไปได้เลยครับเสื้อตัวนี้สวยและได้ทำบุญเนาะก็ผมก็ร่วมด้วยจากปกติแจ็คเก็ตแบบนี้ผมปล่อยตัว 4,500 อยู่แล้ว ปล่อยไป 3990 ลดไป 500 แล้วให้ส่งฟรีนะหาของใหม่นะครับ pre-order มาได้เลยตั้งแต่ไซส์ XS นะครับผู้หญิงใส่ได้นะครับ XS แล้วก็ S M L XL 2 XL 3 XL ใหญ่สุดนะครับก็เป็นไซส์ยุโรปนะครับแต่ว่านาทีนี้เหลือของ2ตัวครับก็คือ 2XL ยุโรป1ตัวและ S ยุโรปอีก1ตัวนะครับ3990นะครับส่วนใครใส่ไซส์อื่นก็ต้อง pre-order เข้ามาที่ไลน์นี้ นะครับแล้วฝากไปดูช่องวงในเรื่องของ Enzo Maresca เก่งจริงไหมไปดูหน่อยสิ